ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Satisfactory นะครับผมเกมสร้างโรงงานนั่นเองครับ นะครับ part นี้นะครับเราจะพามาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้โรงงานของเรานะครับได้ไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับผมก็คือต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยที่เราได้ทำการนะครับสร้างโรงงานนี้สำเร็จแล้วแล้วก็ผลิตพวกวัตถุดิบนะครับจนตอนนี้ผมทำการ ส่งนะครับมันผลิตวัตถุดิบครบตามจำนวนแล้วผมได้ทำการส่งภารกิจไปแล้วนะครับผมแล้วก็เรานะครับได้สร้างนะครับได้วิจัยนะครับพวกเขาเรียกอะไรเป็นไอเทมใหม่นะครับ ออกมาใช้กันบ้างแล้วนะครับ ก็คือ นี่ครับ เป็น hover pack นะครับก็คือมันจะ ทำงานคล้ายๆกับ jetpack นะครับแต่เพียงแค่ว่ามันใช้ไฟฟ้า และก็มันสามารถนะครับลอยกลางอากาศได้ตลอดเวลาจะไม่เหมือน jetpack นะครับที่เราต้องกด space bar เพื่อให้มันลอยนะครับ ลอยขึ้นหรือลอยลงนะอันนี้สามารถก็คือเหมือนกับเราเดินที่พื้นนะครับแต่ พอเราลอยอยู่บนอากาศเนี่ยมันก็จะลอยค้างโดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ ทำให้ดูเลยดีกว่า นี่ครับ มันจะลอยอย่างนี้เลยนะครับก็คือเป็น jetpack ชนิดหนึ่งที่ดีมากนะครับ เหมาะสำหรับการสร้างโรงงานที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราเวลาเราจะขึ้นที่สูงใช่ไหมเราจะต้องใช้พวก jetpack หรือไม่ก็ต้องต่อบันไดขึ้นไปแต่พอเรามีนี่ครับ ทำให้เราสามารถสร้างอะไรที่อยู่บนที่สูงๆได้ นะครับโดยง่ายดายเลยทันทีนะครับผม โอเคมานี่ ลอยให้ดูนิดนึงนะ แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าสมมุติเราลอยสูงขึ้นอ่ะ มันจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่านะครับ ไฟฟ้าถึงตรงไหนมันก็ลอยได้แค่นั้นนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราลอยออก ระยะเนี่ยครับ ระยะของสายไฟนะครับ มันจะดับลงไปทันที แล้วมันก็จะตกไปอย่างนี้เลยนะ ก็คือถ้าสมมุติเราลอยแบบออกจากระยะสายไฟ จุดไหนสักจุดนะแล้วแบบมันไม่มีไฟฟ้าที่ให้เราต่อ มีโอกาสตายได้ทันทีนะครับผมเคยตายไปแล้วครั้งหนึ่ง <laughs> ลอยอยู่ดีๆก็ตายนะ งงเลยตอนแรกอ้าวสรุปก็คือไฟฟ้าไม่มีนั่นเอง โอเคนะครับ แล้วก็นับอีกอย่างหนึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ผมได้ทำการต่อนะครับพวก เครื่องที่เราผลิตนะครับวัสดุ อุปกรณ์ที่เราเอาไว้ใช้เนี่ยผมก็ทำการจัดเรียงใหม่นะ แล้วก็ใส่เป็นป้ายนะครับบอกว่าไอเทมชนิดนี้คืออะไรบ้างนะครับโอเคแล้วก็ ด้านบนนี้ครับเห็นว่าโรงงานตรงนู้นนะที่เราได้ผลิต พวกอุปกรณ์ไว้นะ ตอนนี้ผมก็ได้ต่อมาใช้งานบ้างแล้วนะ เนี่ยที่มันอยู่ตรงนู้นนะที่เราผลิตแต่ว่าเราต้องวิ่งไปเอาบ้างเราต้องอะไรบ้างตอนนี้ผมก็ต่อ สายพานให้มันส่งมาที่นี่โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็เอาไปทำเป็น ไอเทมนะครับที่เราต้องใช้งาน อย่างเช่นโครงประกอบอันนี้นั่นเองนะแล้วก็ อันนี้มอเตอร์ครับผม โอเคไปเรามาเข้าเรื่องหลักของคลิปนี้กันดีกว่าในคลิปนี้ผมพาไปดูนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ของเรานะครับตอนนี้เราได้ทำการผลิตไม่ใช่ผลิตสิสร้างนะครับโรงงานขนาดมหึมานะครับ นี่ครับตอนนี้เรามีพลังงานถึง 29,400 นะครับอาจจะอยู่ประมาณ 29,000 ผมตีเฉลี่ยว่า 29,000 แล้วกันนะ 29,000 เมกะวัตต์นะครับสามารถสร้างโรงงานได้เป็น10โรงงานเลยวะเนี่ย <laughs> เกือบหมื่นนะครับ 19,000 นะครับที่ไฟมันเหลือนะ เฮ้ย 19,000 หรือ 20,000 ประมาณ 20,000 นะ ที่เราสามารถผลิตไฟฟ้าได้นะทำให้ตอนนี้เราสามารถสร้างโรงงานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลแล้วว่าไฟฟ้าจะพอหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับจากที่เราได้ส่งภารกิจไปใช่ไหมตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เรียกได้ว่า สร้างโรงงานเดี๋ยวนะขอหาก่อน นี่ครับ โรงงานอลูมิเนียม ไปเดี๋ยวพาไปดูโรงงานอลูมิเนียมก่อนเป็นโรงงานเล็กๆนะที่ผมสร้างไว้แต่ว่ายังไม่ได้ เอ้าทำไมไม่ไปทางเนี้ย มันวิ่งได้ไม่ใช่หรอเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวได้ครับ อ๋อมันไม่มีเลี้ยวซ้ายโอเคผมลืมทำ เดี๋ยวเบรกทำไมอะ นายเบรกทำไมอะ รถไฟนายเบรกทำไมฮัลโหลฮัลโหล ผมว่ามันน่าจะบั๊กนะ โอเค บั๊กอีกแล้ว ก็คือมันพอมันจะเข้าสถานีอื่นอะมันจะบั๊กอย่างนี้ประจำนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขี่ออกไปก่อนนะ ไปดิ เวลาผมกดอัตโนมัติกับกดแบบให้มันวิ่งเองเนี่ยมันจะชอบรวนนะ <laughs> รถไฟอาจจะเป็นเพราะรถไฟในระบบมันเยอะนะมั้งนะครับมันก็เลยอาจจะรวนหน่อยไปเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ใกล้ถึงโรงงานแล้วแล้วกันครับบริเวณนี้เราก็พาดูไปหมดแล้วนะว่ามีอะไรบ้างโอเคไปเลย โอเคตอนนี้รถก็ใกล้ถึงแล้วโอ้โหเมื่อกี้หมอกลงนะกว่าจะมาถึงเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะผมอยากให้รถไฟมันวิ่งได้เร็วกว่านี้ความเร็วสูงสุดที่มันทำได้แบบทางตรงนั้นมันได้แค่120เองนะครับ โอเคตอนนี้เรามาถึงนะครับเป็นโรงงานอะไรนะโอ้ทำไมแหลกอย่างนี้นะคุณผู้ชมจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยก็คือเป็นสถานที่ที่ผมเอาไว้ทำอลูมิเนียมนะครับตอนแรกเราจะทำตรงนี้แต่พอผมคิดไปคิดมาโอ้โห มันใช้ของเยอะว่ะผมก็เลยย้ายไปทำใกล้ๆมาเลยนะครับก็คือต่อสายต่อทางรถไฟขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อที่เราไม่ได้แบบเสียเวลา ในการขนส่งอุปกรณ์นะครับโอเคถึงละ แก๊สแก๊สแก๊ส นะครับ เฮ้ยทำไมมันเร็วเงี้ยโอเคช่างมัน นี่ครับ เป็นโรงงานผลิตอลูมิเนียมนะครับผมเห็นว่าตอนนี้เรามีอลูมิเนียม เขาเรียกอลูมิเนียมหรอเศษอลูมิเนียมนะครับ ก็คือจะบอกว่าการผลิตอลูมิเนียมเนี่ยโอ้โหผลิตยากมากครับคุณผู้ชมคือเราต้องขุดอลูมิเนียมเนี่ย ที่เป็น แร่อลูมิเนียมเข้ามาผสมน้ำรอบหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ต้องเอาไปใส่เนี่ยเอาน้ำที่มันอะสารละลายอลูมิเนียมเอามาผสมกับถ่านหินเพื่อออกมาเศษอลูมิเนียม แล้วมันยังใช้ไม่ได้นะครับต้องเอาไปเข้าไอ้เครื่องเนี่ยเครื่องหล่อนะครับที่ต้องไปผสมซิลิก้าอีกโอ้โหโคตรจะวุ่นวายเลยครับดูเพื่อที่จะเอาแท่งอลูมิเนียมไปแปรรูปโอ้โหกว่าจะได้แต่ว่าตอนนี้ผมไปตามหาฮาร์ดไดรฟ์นะครับเพื่อได้เนี่ยครับ ได้โดยบังเอิญครับก็คือได้อลูมิเนียมที่ใช้เศษอลูมิเนียมอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นอันเนี้ยมันจะต้องใช้ซิลิก้าด้วยแต่อันเนี้ยเรา เสียเขาเรียกว่าเสียเศษอลูมิเนียมไปประมาณ 30 นะครับประมาณ 30 เพื่อให้ได้แค่ 60 ก็คืออลูมิเนียมเนี่ยมันใช้เยอะกว่าก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ต้องใช้ซิลิก้าทำให้เราไม่ต้องใช้ไอ้แร่ควอตซ์ไปผลิตซิลิก้าเพื่อเอามาทำอลูมิเนียมโคตรวุ่นวายเลยครับผมก็เลยพับโปรเจกต์นี้ไปก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าโรงไฟฟ้าส่วนเกิน <laughs> ก็คือเราผลิตอลูมิเนียมเนี่ยมันได้น้ำคืนมานะครับ120 2เครื่องก็240นะครับผมก็เลยเอามาใส่นะครับไอ้เนี่ยเครื่องผลิตไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเพื่อให้มันเอาน้ำไปใช้นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่แท้งไว้เนี่ยเราไม่รู้จะเอาน้ำไปทำอะไรเราก็เลยเอามาทำนี่เลยแล้วอีกอย่างมันไอเนี้ยมันใช้ถ่านหินด้วย เราก็เลยขุดถ่านหินมาเผื่อทำพวกนี้เลยนะครับผมโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวมาสร้างโรงงานให้มันเป็นโรงงานอ่ะอีกจุดหนึ่งนะตอนนี้ยังมีอลูมิเนียมอีกหลายหลายแร่เลยหลายบ่อเลยนะครับอันนี้ผมขุดมาแค่บ่อเดียวนะตอนนี้โอเค ไปเดี๋ยวไปดูอีกโรงงานนึงนะโรงงานในคลิปนี้ของเราแล้วก็อีกอย่างนะครับไอ้เครื่อง hover pack เนี่ยมันใช้ใน รางรถไฟด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันลอยบนรางรถไฟได้โคตรดีอ่ะ <laughs> คือเราไม่ต้องไปต่อสายไฟแบบนี้ครับ ปกติเราต้องต่อสายไฟอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อให้มันชาร์จ เนี่ยเห็นไหม มันจะชาร์จแต่พอเราอยู่ใกล้ไอ้รางรถไฟ คือรางรถไฟเกมเนี่ยนะครับมันจะเป็นเหมือนสายไฟในตัว เวลาเราต่อรางรถไฟไปที่ไหนแล้วเรา ใช้สถานีเนี่ยผลิตไม่ใช่สถานีผลิตสถานีวางนะครับแล้วก็ต่อสายไฟเข้าไปเนี่ยมันจะสามารถนะครับนี่ครับดึงไฟฟ้าออกมาใช้ได้ โคตรดีนะครับเกมโคตรดีโอเค ไปกันดีกว่าเข้าเรื่องหลักของเรา บีบแต่ซะหน่อยไม่ลืม เดี๋ยวขอเซตอันนี้ก่อน นี่ผมลืมเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีโรงไฟฟ้านะครับ ไปเลย ไอ้แก๊สตรงนี้ก็ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแก๊สของแมปอะมันไม่ใช่แก๊สแบบ ระเบิดทิ้งได้นะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงให้มันหายไปนะ ก็ ทำให้หายไปไม่ได้ก็ใช้ชีวิตร่วมกับมันครับ <laughs> เพราะเราแค่วิ่งผ่านมันเฉยๆเราไม่ได้แบบ ไปแช่อยู่ในนั้นนานนะ แค่ผ่านไปแป๊บเดียวโอเคตรงนี้ก็มีนะครับ น้ำมันดิบตรงนู้นเหมือนกันจะบอกว่าน้ำมันดิบที่ผมมาเอาไปผลิต เป็นบอกเลยแล้วกันโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าของ น้ำมันดิบนะครับก็คือเอาน้ำมันดิบเนี่ยมากลั่นเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับทีนี้ผมก็ ผลิตเลยตรงนั้นมันมีอยู่ประมาณ6ไหม6บ่อนะครับผมก็ผลิตมาเลย6บ่อนะครับตรงนั้น เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไร อ๋อเสียง ป้ายนะ ผมก็ผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงหมดเลยแล้วก็เอาไปผลิตไฟฟ้าหมดเลยนะได้มา 20,000 กว่าวัตต์ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว นู่นนะครับจะเห็นแบบ ไกลๆนู่นนะครับไฟฟ้าโอเครถไฟกำลังพาไปละส่วนในพวกฮาร์ดไดรฟ์แถวเนี้ยผมก็เก็บไปแทบจะหมดทุกจุดเลยนะพอไป research นี่ก็ได้อะไรกันไม่รู้ <laughs> แต่ก็ นะครับ มันยังเหลืออีกเยอะครับฮาร์ดไดรฟ์นี่อันนี้ก็เป็นทางที่ ต่อลัดมาจาก ไอสถานีที่ฐานเรานะ ไอ้เมื่อกี้ที่เรากดไปสถานีข้างบนอะ ผมไม่ได้สร้างให้มันเลี้ยวทางนี้นะมันก็เลยแบบ เลือกไปทางนู้นแทน แถวนี้ก็แบบ ค่อนข้างหลอนนะ เฮ้ยนั่นมัน power นะ หอยทากเป็นเซลล์นะ นี่ครับจะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยกว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยโอ้โห วางจนเบื่อครับคุณผู้ชม คือมันเยอะมาก ต้องวางทีละเครื่องวางทีละเครื่อง วางทีละเครื่องไม่เท่าไหร่ครับเราต้องมาคำนวณว่า เราจะวางเครื่องมันยังไงดีวะ นะ ให้มันแบบพอดีกับจำนวนที่เราคำนวณไว้ สรุปมันก็ได้ออกมาแบบนี้ครับ <laughs> อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ ใช้งานได้ครับเพราะเราไม่ได้มา นั่งดูมันหรอก เราต้องการผลผลิตจากมันอะ ต้องการผลิตไฟฟ้าแล้วก็วางไว้งั้นแหละ ตอนแรกไม่ต้องวางพื้นเลยด้วยซ้ำก็ได้นะครับแต่นี่ก็ วางพื้นให้มันสวยงามซะหน่อยให้มันดูแบบ เป็นระบบระเบียบนิดนึงแค่นั้นแหละครับถึงละไปเลยลอยขึ้นไป แล้วก็นี่ครับเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของไอ้เครื่อง hover pack ทำให้เราแบบลอยขึ้นสูงเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าเราต่อสายไฟนะขึ้นไป โอ้โหผมชอบแบบสุดๆไปเลยนะครับ นี่จะบอกว่าตรงเนี้ยมีทั้งหมด นะเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างเลย นี่ครับเรามีทั้งหมดนะครับ144เครื่องนะครับใช้น้ำมันทั้งหมดนะครับ500ลูกบาศก์เมตรนะครับต่อนาทีก็คือน้ำมันที่ผลิตแล้วนะ แล้วก็ ใช้น้ำมันดิบทั้งหมด 2,550 ลูกบาศก์เมตรนะครับคือตรงนี้มันมีประมาณ6จุด ผมใส่อัปเกรดให้มันทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือจุดไหนเนี่ยเป็นจุดแบบบริสุทธิ์มากปกติหรือว่าไม่บริสุทธิ์เนี่ยผมก็ใส่เป็นอัปเกรดทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้มันได้ทั้งหมดนะครับแล้วเราก็มาผลิตนะครับ ทั้งหมด144เครื่อง ได้ไฟฟ้าทั้งหมด 21,000 เมกะวัตต์นะครับ โอ้ยทำไมมันลอยช้าจังวะ โอเคขึ้นละ นี่ครับทำให้ ออกมาเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ของเรานะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตรงเนี้ยโอ้โหใช้เวลาโคตรมหาศาลเลยครับเกือบ4วันนะครับในการทำนะครับเพราะว่านะครับเราผลิตไอ้เครื่องเนี้ย144ใช่ไหม เนี่ยมันใช้เหล็กประกอบถึง100เอ้ยไม่ใช่100 1,500นะครับชิ้น ซึ่งมันผลิตได้แค่นะครับเรามีโรงงานผลิตเนี่ยตกเฉลี่ยก็คือนาทีละ5ชิ้นแค่นั้นเองครับถ้านาทีละ5ชิ้นเนี่ยเอาไปหาร5ใช่ไหม ก็คือประมาณ300นาที300นาทีนี่ก็เกือบ6ชั่วโมงใช่ไหมครับแต่จริงๆมันก็ต้องไปวิ่งใส่เรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้มีโรงงานที่แบบว่าผลิตต่อเนื่องนะครับเหมือนพวกโรงงานคอมพิวเตอร์ที่เราทำตรงนั้นอ่ะก็คือเราต้องไปขนของมาใส่ขนของมาใส่ครับนี่แหละตอนนี้แหละนะครับเราจะได้ของเหลือจากไอเนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็คือโรงไฟฟ้าเนี่ยมันใช้เป็น น้ำมันดิบใช่ไหมแล้วก็ผลิตเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วมันได้เนี่ยครับเรซินโพลิเมอร์มานะครับผมเนี่ยตอนแรกก็จะเก็บมันไว้นะแล้วก็ทำเป็นตู้คอนเทนเนอร์เก็บไว้แต่ว่ามัน <laughs> เยอะมากครับ คือแถวหนึ่งเนี่ยมันผลิตได้ประมาณ300กว่าชิ้นนะถ้าผมเก็บไว้เนี่ยเต็มตู้ภายในไม่ถึง10นาทีครับผมก็เลยต่อให้มันย่อยสลายเป็นแต้มไปก่อนนะถ้าไม่งั้นคือมันรกไม่ใช่รกสิมันแบบไม่มีที่เก็บอะพอมันไม่มีที่เก็บมันจะเป็นเหมือนโรงงานตรงนู้นของเราครับ ที่เราผลิตแล้วเราไม่ได้ใช้งานพวก ยางกับพวกพลาสติกอะ มันก็จะไม่ผลิตน้ำมันออกมาให้ผมก็เลยส่งเป็นแต้มไปก่อนเพื่อให้มันผลิตออกมานะครับ ส่วนเรื่องอนาคตก็ นะครับแน่นอนพอเราผลิตไอเรซินนี้ได้เนี่ยเราจะไปผลิต นะครับโครงประกอบอันนี้ นะครับเพราะว่ามันมีนะครับคือมันมีส่วนประกอบของยางเราสามารถเอาเรซินโพลิเมอร์นะ ไปทำยางต่อได้นะ ก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับในคลิปนี้ก็คลิปเดียวก็ใช้เวลา3วัน4วัน <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเพราะว่ามันใช้เวลาเล่นนานมากครับไอเกมนี้ คือยิ่งเล่นมันยิ่ง กินทรัพยากรนะครับ เวลาผลิตของพอโรงงานมันเริ่มใหญ่ใช่ไหม ของที่เราต้องผลิตแต่ละทีอ่ะ มันก็ยิ่งต้องใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ทำให้เราไม่สามารถผลิตแบบเล็กๆได้เพื่อเอาไปใช้ได้นะครับมันช้าพอมันช้าเราก็ต้องรอนะครับ หรือ2ก็คือถ้าเราอยากเร็วเราก็ต้องสร้างเยอะ พอสร้างเยอะมันก็จะเป็นแบบนี้ครับมันก็นานอยู่ดี นะครับ คือมันก็ต้องมารอของรอ วางพื้นที่นะครับจัดพื้นที่อยู่ดีนะครับก็นะครับ ตามภาษาของเกมโรงงานครับแบบนี้แหละครับโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับแล้วก็จะมีอย่างหนึ่งครับก็คือ พอเราส่งนะครับภารกิจแล้วเนี่ยมันจะมียูเรเนียมนะครับเป็นแร่ยูเรเนียมมาแล้วนะครับแต่ว่าเราน่าจะยังคงยังไม่ได้เล่นเร็วๆนี้หรอกเพราะว่ามันต้องส่งภารกิจอื่นๆนะครับก็คือต้องคราฟของ ต้องทำของที่เป็นนะครับของเอาไว้ส่งมันแล้วก็เอาคราฟของเอาไว้ของผลิต โรงงานของมันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราทำโรงงานไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับโอเคคลิปต่อไปก็เป็นโรงงานบอกเลยนะเป็นโรงงานโครงประกอบนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็นะครับขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วนะบ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับผม บายโย